มิจฉาชีพล้ำไปอีกขั้นครับ เพราะตอนนี้นะครับใครที่สั่งของออนไลน์ มิจฉาชีพเขาส่งของที่ถูกต้องตรงสเปคใช้ได้จริงมาให้ลูกค้า แต่สิ่งที่แถมมาให้นะครับคือเขาแถม voucher มาให้ครับ สมมติว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไปซื้อของมาในมูลค่า 500 บาท และก็ได้รับของจริง ใช้งานได้จริงทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย และมิจฉาชีพก็อ้างว่าเนื่องจากจะมีเทศกาลสงกรานต์มา เราขอให้ voucher ลูกค้าเป็นเงินสดมูลค่า 200 บาท พอเราเห็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกอ้าวดีเลยอยู่ดีสงกรานต์หรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมาเราถือว่าเราเป็นผู้โชคดี เราก็อยากใช้ voucher ใช่ไหมครับแต่จุดพลิกคือตรงนี้ครับมิจฉาชีพบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ voucher ใช่ไหมครับรบกวนไปกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปเพื่อใส่รหัส voucher และลูกค้าก็จะเอาเนี่ยไปแปลงเป็นเงินสดแล้วซื้อของในเว็บของเขาได้ อันนี้นะครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มิจฉาชีพครับใช้ช่องทางนี้ในการหลอกให้ลูกค้าโหลดแอปออมเข้าเครื่องครับคือผมจะบอกให้ฟังว่าหลักการนะครับเขาอยากให้เราโหลดแอป แต่วิธีการเขาจะหาวิธีการเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือใหม่ๆมาเรื่อยๆ ฉะนั้นเพื่อนๆครับผมอยากเตือนอย่างนี้ครับบริษัทที่เขาขายของจริงๆ และเขาให้โปรโมชั่นจริงๆ ก็มีครับ